เรซวาน เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง การเสด็จมาโปรดของพระบาฮาอุลลาห์ พระผู้ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าจักทรงแสดงให้ปรากฏ พระศาสดาแห่งพันธสัญญา พระผู้ทรงความรุ่งโรจน์ของพระผู้เป็นเจ้าพระบาฮาอุลลาห์ทรงขอให้ชาวบาไฮจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลเรซวาน เทศกาลที่ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อรำลึกถึงการเปิดเผยสถานะพระศาสดาและคำประกาศของพระองค์ ณ สวนเรซวาน ชานเมือง Baghdád เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามพระบาฮาอุลลาห์ยังทรงขอให้จัดงานเฉลิมฉลองเพื่อรำลึกถึงวันคล้ายวันประกาศศาสนาของพระบอบที่เมืองชีราส ประเทศอิหร่าน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อีกด้วยในยุคสมัยของพระบอบ พระศาสดาผู้เสด็จมาตระเตรียมหนทางเป็นการล่วงหน้านั้น พระองค์ได้ทรงเป่าประกาศและพยากรณ์ถึงการจะเสด็จมาปรากฏขึ้นของพระศาสดาองค์ใหม่ ศาสนาใหม่ และยุคใหม่ แห่งศักราชใหม่ของการสถาปนาอารยธรรมสวรรค์ขึ้นบนโลก การเปิดเผยสถานะพระศาสดา และการประกาศศาสนาของพระบาฮาอุลลาห์ ณ สวนเรซวาน ชานเมือง Baghdád ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นั้น ได้ทำให้การพยากรณ์ของพระบอบ และคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ของพระศาสดาทุกพระองค์ บรรลุผลตามคำทำนาย ยุคนี้เป็นยุคที่มหาสมุทรแห่งความปราณีของพระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏต่อมนุษย์ ดวงตะวันแห่งความเมตตารักใคร่ของพระองค์ ได้สาดรัศมีมายังพวกเขาทั้งหลาย เมฆแห่งพระกรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ ได้ทอดเงามาปกคลุมมวลมนุษยชาติทั้งหมดไว้ บัดนี้เป็นเวลาสำหรับการมอบความสดชื่นเบิกบาน ให้แก่บรรดาผู้ที่ตรอมใจ โดยอาศัยสายลมแห่งความรัก และสายน้ำแห่งชีวิต ของไมตรีจิตมิตรภาพ และความโอบอ้อมอารี
Ooh, in this day, Bahá'u'lláh talking to the world about justice. Oh, what a wonder this justice. Surely it's the day of God.
In this day, Bahá'u'lláh, talking to the world about oneness. Oh, what a wonder this Surely it's the day of God. Blessed beauty, blessed beauty, hallelujah, hallelujah. He has come, he has come. In this day, Bahá'u'lláh, talking about oneness. What a wonder, what a wonder. Surely, surely, it's the day, it's the day of God. It's the day of God. It's the day of God.